รักครั้งใหม่ของแอฟ ทักษอรเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนนั้นน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มตี๋ ธนพล จารุจิรานนท์ดาราและนักแสดงหนุ่มที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มหล่อที่เป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาสาวๆกันเลยจ้ากระแสข่าวยังคงร้อนแรงสำหรับกรณีข่าวรักครั้งใหม่ของแอฟ ทักษอรคุณแม่คนสวยที่ใครๆก็สนใจหลังชมพู่แซวกลางรายการคุณแม่กำลังคุยกับอยู่เด็กคนนี้ล่าสุดหนุ่มที่ถูกพุ่งเป้ามากที่สุดตอนนี้คือตี๋ ธนพลออกมาเปิดใจถามว่าข่าวจริงไหมแม่แอฟซุ่มคบเด็กตี๋ ธนพลกล่าวยิ้มว่า ให้พี่แอฟบอกเองดีกว่าว่าเด็กคนนั้นเป็นใครเพราะว่าตี๋ชื่นชอบพี่แอฟเป็นส่วนตัวอยู่แล้วหลังจากที่นักแสดงหนุ่มตี๋ ธนพลได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าชอบนักแสดงรุ่นพี่แอฟ ทักษอรงานนี้ก็ถูกแฟนๆจิ้นหนักอยากให้ทั้งคู่คบหาดูใจกันจริงๆเพราะว่าต่างคนต่างก็โสดล่าสุดสาวแอฟได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมชุดสีขาวคล้ายชุดแต่งงาน งานนี้หลังจากที่แฟนๆได้เห็นภาพก็กดไลค์และคอมเมนต์กันแบบสนั่นถึงความสุขดุจถึงเจ้าหญิงและคอมเมนต์ที่สะดุดตาแฟนๆนอกจากเพื่อนๆในวงการยังมีนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องที่ก่อนหน้านี้นั้นแฟนๆจับจิ้นด้วยอย่างตี๋ ธนพลโผล่คอมเมนต์สติกเกอร์ลิงทำเอาบรรดาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่าตื๊อเท่านั้นที่ครองโลกรอยยิ้มแสนหวาน